Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Sure. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like love. กอนี้ค่ะเป็นขนมเขาเรียกว่านี่คือลีบนะคะนี่ค่ะ,คะถ้าเรียกมีขออภัยนะคะแล้วก็เขามีของแถมนะฮตัวนี้ค่ะมีถั่วข้างในมีช็อกโกแลตแล้วก็ไวช็อกโกแลตนะคะส่วนันนี้เป็นเส้นๆน,นะคะซื้อจากในเซเว่นเนาะโอเคค่ะเรามาเริ่มกินกันเลยไหมกินอะไรกันดีคะเน่นี่คือลีบไหม โอเคค่ะป่าวยิ่งชุบเลือกสีกันมายันยิงยาวกระเป๋ายิ่งชุบเข้าชนะโอเคให้น้องเลือกก่อนโอเคคนละสองอันนะคะยันยิงยาวกระเป๋ายิ่งชุบพี่ชนะพี่ข้าเล่นนี้พี่เอาสีเขียวค่ะได้สีนี้อ่ะ โอเคอน,นี่นะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยอะไหนาทดลองสิคะแล้วก็เดี๋ยวบอกด้วยนะคะรสชาติมันเป็นยังไงขี้ผึ้งไม่ได้นะคะมันเป็นขวดขี้ผึ้งนะคะทุกคนแต่มันกิน,ม,น,กนมันเคียเค้ยวได้เคี้ยวให้ดูอย่างเดียวนะคะเอาเอาเอากินอะไหนคะเนื้นะคะอค่ะเอาทีละอันนะคะกัดได้คะ่ะเงยหน้าขึ้นมาทีคะเป็นไงคะอขอค้าี้ผึ้งอะหายไป เอาวางไว้อ่าเอาวางไว้นะคะวางไว้ตรงไหนคะเอาวางไว้ด้านข้างก่อนก็ได้ค่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะค่ะโอเครสชาติเป็นไงคะน้ำมันรสอะไรคะของพี่ข้าวลอะไรคะเปลี่นเขียวของน้องข้าวหอมแล้วคะรดอะไรคะมันมันมันลดมันรสยาเหมือนรสยาเลยอ๋อรสชาติเป็นไงคะเหมือนรสยา ลองเคี้ยวขวดให้ดูสิพี่ข้ายิงขวดเยอะๆอหี้ยเคี้ยวข้างนี้แล้ว่าใครข้าวหอมเคี้ยวขวดดูสิคะ่ไมชอบขอน้องข้าวหอมไม่ชอบควันนี้เป็นไงคะใชาติอ่ะกัดอีกรสหนึ่งขวดนี้รสส้มใช่ไหมคะจุ๊บแหวะเนื่องที่พี่ข้าไม่ชอบกินเชอร์รี่นะคะรส สีแดงมันคือเชอร์รี่อ๋อข้าค่ะอันนี้รสอะไรคะของข้าวหอมรสอะไรคะโอ้อันนี้รสอะไรคะเลมอนค่ะเลมอนอือหือเป็นไงคะหอมร่องยิ้มยิมรึต้องขวดมันเป็นยังไงคะมันเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันรสชาติเป็นยังไงล่ะของพี่ข้าวเปรี้ยวๆคะ่ะอ๋อมันเปรี้ยวๆใช่ไหมน้ำ มันดูดได้ไหมคะไอ้เปรี้ยวมากค่ะเขาหอมกัดขวดโชซิ่เคี้ยวขวดโชสิทุกคนจะบอกอะไรให้นะคะตากล้องของเรากินชอบกินเชอรี่นะคะเบื่อพี่นะคะ เป็นไงคะมันเป็นยังไงมันเหนียวไหมมันก็เหนียวเหนียวนะคะเหนียวเหนียวนุบๆโอเคเรากินเฉพาะน้ำมันอย่างเดียวก็ได้กันนะคะโอเค,อ,เค,คอ่าไหนคอมเมนต์หน่อยสิคะว่า เป็นยังไงบ้างดับเที่ยให้สูงสุดเลยนะคะคือสีเหลืองอร่อยมากค่ะแต่มันเปรี้ยวพี่เข้าชอบเปรี้ยวไงคะอืมแล้วข้าวหอมมะชอบสีอะไรคะหนูชอบสีหนูชอบสีนี้อ่ะสีไหนคะสีส้มอ๋อาเรอนี้ก่อนเลยค่ะโอพี่เข้าไม่ชอบสีแดงเลยค่ะมันเป็นเชอร์รี่พี่เข้าไม่ชอบเชอร์รี่โอเคต่อไปกินนี่กันเลยนะคะแลรยายาพึ่งเราจะไม่แข่งกันอ่าโอเคใครตักก่อน สามสองหนึ่งเริ่มเอ้าลุยมันเป็นเจอรี่บุกใช่ไหมคะโอ้ยคนละสองเซนนะคะคนละสองเซนใช่ไหมคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ไหมคะจับได้ไหมคะน้องข็หอมจับได้ไหมคะใช่รสชาติเป็นไงคะไม่ข้าวแ่งกันเลยหนึ่งรอบ สามสี่หนึ่งหมดเอาฮึบโอ้โห้ยเขาหอมจะกินได้ไหมเนาะโอ้โหบอกใช่ซ่อมไม่ได้เขาหอมจับเลยใช่ไหมคะอืมหืมไหนดูสิโอ้โหไหนดูในมือหน่อยโอ้โหอันนี <h <h ้รสอะไรคะข้าวหอมรสระไหน รู้ชมหรอไม่ค่ะไม่ขอบใคร่รอกอ๋อโอเค่ะอร่อดไหมคะหมดเย้พี่เข้าหมดแล้วค่ะพี่เข้าชนะเย้โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้กันหนึนะคะแต่ว่าหน้าปกมันจะมีตัวอีโมจิใช่ไหมคะเราต้องทำหน้าตามตัวอีโมจิคะ่ะนี่ ไหนพี่ข้าลองทำจีอ่าหยิบมาหนึ่งอันค่ะทำหน้าอะไรเอ่ยเอ๊ะข้าวหอมร้องเลยแตอ่ะข้าวหอมทำหน้าแบบนี้ทำหน้าโอ้โอเคออััันนนี้ถดมาเดี๋ยวเราค่อยกินพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะวันนี้ขอกินสองอัน เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมก่อนขอบิงคนละหนึ่งอคาได้ค่ะเดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเยวกินโชว์ก่อนนะคะคหนึ่งคำนี่นะคะแกะเลยโอเคว้าข้างในจะเป็นถั่วช็อกโกแลตแล้วก็เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะเก็บเลยเขาจะมีช้อนให้อยู่นี่ค่ะช้อนจิ๋วด้วยจ้าฮัลโหลเอาวช้อนพี่แหละเอาซ่อมก็ได้ค่ะ ซ่อมขนาดแตกต่างกันมากโ <Okay. S 1> อเคน้อช่วยน้องหน่อยค่ะพี่ข้าน,น้องแกะได้ไหมโอเะคะ <Okay. S 1> เป็นไงบ้างคะรสชาติไหนอร่อยพี่ข้าชอบถัวมาก โอเคอ๋อโอ้ทำทำหน้าตาอีโมจิใช่ไหมคะ <Okay. S 1> uh. ข้างหน้าก็มีอโมจิทุกคนนี่คือลีฟนะคะในเมืองไทยจะไม่มีนะก็ทุกคนสั่งเอานะคะ สั่งในช็ปปี้หรือในในลาซาด้าก็ได้นะคะก็เต็มสิบให้เก้าค่ะเพราะว่าคือมันแบบว่าน้ำมันแปลกแปลกมันมีซ่าๆนิดนึงที่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ตัวที่ชอบนะคะกิ๊กชิพึ่งชอบ<ม>เป็นที่ ะะรถที่ไม่ชอบเลยนะคะรถเชอร์รี่นะคะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด like, ไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย